ท่านี้ดู หนึ่งสอง ฮะ ไม่มี เออ สวยแน่เลย มันเป็นพุ่มเป็นพุ่มอ่ะ เอา คือว่าคือกัน เหรอ สบายเลย เดี๋ยวก็หลุดค่ะ ขอบคุณครับ อ่ะเช็คชื่อเสร็จแล้วนะครับ มาเตรียมวอร์มครับ
มาเร็วครับขอสามอย่างเดี๋ยวต้องขึ้นเวทีเคลียร์ที่ร้านครับ
ฟุกครับ พี่ฟุกคนลบลาแล้วครับ ไม่สบายตัวร้อนแล้ว ปวดตัวครับ
อ่าอ่ากินยายัง
กินแล้วครับ
ได้ยังไง หัวก็ตื่นเดี๋ยว
เร็วๆครับเร็วๆเร็วๆทุกคนมาเร็วเร็วเดี๋ยวต้องให้เคลียร์ทีละเพลง
ฮะ เพิ่งตื่นเหรอหรือยังไง อ๋อไปเอาชุด ฟุกพันลบลาครับ เมื่อกี้นี้ลีโอเดินมาแจ้ง วอร์มแล้วนะฮะ วอร์มแล้ว วอร์มแล้ว
วอร์มดีกว่า เพื่ออนาคตที่สดใส
เพื่ออะไร
การวอร์มในวันนี้คือจะทำให้เราปวดตัวในวันนี้
กระโดดตบครับร้อยหนึ่งครับ
อ๋อ
อ่ะ
เร็วๆอย่าเพิ่งเพิ่ม
แล้วพี่เข้าอีกแล้ว
นับด้วย
อีกแล้วว่าตลอดเลยอ่ะ
หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอาก็เขาไม่นับกันอาจารย์ก็นับให้ไงหนึ่งหนึ่ง ระวังกระแสตกเด้อทำอะไรอย่างอ่ะ เท่าไหร่แล้วห้าหก
<laughs> เพิ่งจะสิบเองใช่ปะ อ๋อ เจ็ดสิบแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับผม ชลดานะฮะ หอบแล้ว คือหอบ อะไรนะ
ข้าวที่อยู่มา
<laughs> กินข้าวเพิ่งอิ่มมา เอาให้อ้วก สวัสดีครับ ทำดีๆเดี๋ยวข้อเท้าพีคทำดีๆ เพิ่งกินข้าวมาด้วย เอาให้อ้วน พาพี่ๆแม่ๆขึ้นเวทีเอา นี่แน่ แม่นยัง เฮ็ดยัง ร้องเพลง
ไปเตะขาครับ ฟ้างามยามแลง
เนี่ยเตะขาแบบมีเสียงเพลง เตะขาแบบใดมีนักร้องด้วย
ที่หอดแก้วตาเจ้า ไปสิเลย
เตะขาแบบใดมีนักร้องด้วย
พระธาตุเชิงชุมขาว
มันช่วยได้ไหมนี่ มันช่วยได้ไหมเตะขาแล้วมีนักร้องด้วยเนี่ย
ยังคอยเสนอ ใจเข้มคือเกลือแต่นอนน้องสาว ฝนโปรยจากฟ้าเมืองนานตา ในใจของนาย
เมื่อยกระโดดตบแล้วมาร้องเพลง
ใจ บ่มีขาวขาว น้ำหลากน้องหา
อันนี้ไม่ใช่ลูกคอนะครับเป็นลูกหอบ
ชวนกันพาเรา
ที่ได้ยินเนี่ยไม่ใช่ลูกคอแต่เป็นลูกหอบ
น้องป่า ดังใจผู้สาวที่ไปหวัง
มีอยู่ที่ระเบียบค่ะครู
บิ๊กขึ้นมานี่ บิ๊ก บิ๊ก บิ๊กมานี่
มาสาย
มาสายมาสายขึ้นมาขึ้นมา
โดนทำโทษ
เตะกลับครับเร็ว
นัดสิบโมงมาสิบโมงยี่สิบห้า ลูกใครหนีลูกใครลูกใคร
เร็วๆครับเร็วๆ
แม่แม่มาออกตัวหน่อยเร็ว น้องนี่แน่ใช่ครับน้องนี่แน่นะฮะ หนึ่งบทเพลงแต่การทำโทษ ไม่รู้ร้องมาเลย ช้างช้างช้าง เอออะไรก็ร้องเลย เร็วบ้านบิ๊กมาแล้วนี่ แอดครับแอดแอด ดูไว้นะฮะเด็กดื้อ สภาพมันยังมันยังไม่ตื่นเลยเนี่ย เชื่อดูจากการมัดผมแล้ว หนึ่งบทเพลงเร็ว เด็กเอ้ยเด็กดี ให้ร้องเพลงไว้ไม่ให้จม เร็วหนึ่งเพลงอะไรก็ได้ เด็กมาสาย เหมือนมันยังไม่ตื่นนะฮะสภาพมัดผมน่าจะสภาพตั้งแต่เมื่อคืนนี้ พูนเทิงเวทีพูนนะบอกบอกเทิงเวทีพูนนะ เออเห็นไหมเขาวีนแล้วนะเขาวีนแล้วนะร้องไม่ร้องเพลงน่ะ ใครนะ อีกแล้ว เอาแค่นี้เหรอ
ต่อไปขึ้นมา
อีสไปกับมาสาย นี่ ศิลปินใหม่นะครับยังไม่เปิดตัวนะฮะจะเปิดตัวที่ไลน์นี้ไลน์แรกนะครับศิลปินใหม่ ศิลปินใหม่นะครับ ทางวงยังไม่เปิดตัวนะครับเพราะทางวงกล่าวว่าจะเปิดตัววันใกล้ๆวันเปิดวง นะครับแต่ว่าเพจครูเอกจะเปิดตัวที่นี่ที่แรกนะครับก่อนก่อนก่อนเพจวงจะเปิดตัวนะฮะ
ต่อไปเอาดีๆนะ เออแม่แม่แม่
นางเอกสาวเสียงเหมือนไก่น้องปีใหม่ เออมีมีแต่เสือให้พรพี่นี่เอา ไม่นะครูอย่าเอาไม้ให้สไปน้องจะไม่ยอมวางไม้
สายลมจมผู้ดังตาสายลมจมผู้ดังตาฟังคุณนะแน่นะ
เยอะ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  <laughs> โอ้นางเอก นางเอกสาวเสียงไหลน้องปีใหม่
กำลังแต่งหน้าอยู่หลังเวทีหมอ
บ่บ่แม่นไหลแค่เสียงได้ไหลย้อนอันฮอดเนื้อร้องพุ่นนะ
ลำ ในงานพูดยังเตรียมพร้อมดาวรุ่งโรงงานบันเทิง
เอาคือที่เต้นได้นักเราเราก็ถือผี
ข้อความในไลน์เด้งขึ้นมาหัวใจขาดเธอ กำลังเขียนคิวได้คู่เธอ เริ่มบอกเติมแล้วได้อาการ
เอาแต้วกับแต้วเด้อเอามาเบิ่งเอาเด้อ
ผู้สาวคนใหม่
แต้วสุกัญญาต้องคนลุกแล้วนะฮะคนคิงลุกแล้วฮะแต้วสุกัญญา
ซบไหล กอดแอวแฟนเขาตัวแค่แค่บอกผู้บ่าวลุก เรื่องราวจึงรัวในไลน์หางเครื่องไปพอในแคปหน้าจอแชทมาบอก คืนนี้สิลำก่อนไหน แต่ว่าหัวใจมึนตึมมึนตึม สอเขียนคิวเธอ ยามไหนก็บอกหูตัว สั่งเนสั่งคนที่กลัวใจเราหากู้
โอ แดนเซอร์
ใจอาย
เหมือนมาไล่แมงวันเลยอ่ะ
นางเอกดาวรุ่งแต่ละ ขายก้อยค่อยอายหัวใจ
<laughs>
ข้างฟังลำนา
มันแมนอยู่เตี๋ย
โซเฟอร์แท็กซี่คนนั้นเมื่อนี้ทั้งวันบ่เห็นสอดมา
มันแมนแต่ใครก่อยค่อยไอมานะ หาฟังยาก แดนเต้นบ่ถือกนึกว่าไล่แมงวันนะฮะ วงนี้ใครไหลดังกับครูดูจาก ลูกชาย อันนี้ไหลแม้กระทั่งเนื้อรองนะฮะไม่ใช่ไหลแค่เสียง มันไม่ไหลธรรมดาดินี่ไหลฮอดเนื้อรองด้วยนี่ แสดงว่าต้องรุ่งแน่เลย
เอาเซต A กับเซต C ขึ้นบนเวทีครับ ขึ้นเลยเร็วๆ ปีใหม่มาสาย
จีโน่มาแล้วนะฮะ
กระโดดตบเลยห้าร้อย
ดนตรีหรือเปล่า มันจะเป็นดนตรี
น่าจะไม่ได้ยินไม่เป็นไร
โนกีฬาใครรับผิดชอบ
ห้าหกเจ็ด
อันนี้เข้าโชว์แล้วใช่ไหม เข้าโชว์แล้วใช่ปะ ทุกคนเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้โทรศัพท์ในการเปิดเพลงนะฮะ <coughs> วันนี้ประมาณนี้นะครับผมอาจจะมาได้แป๊บเดียวนะครับ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านที่ช่วยกันแชร์นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ส้มด้วยนะครับที่ส่งดาวให้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งให้ ทีมครูฝึกก็ดีนะครับให้กับแดนเซอร์ อาร์ บี แดนทุกคนเลยนะครับแล้วก็ทีมงานทุกท่าน นะครับผมวันนี้ลาไปแล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมไลฟ์เหมือนเดิมพรุ่งนี้ผมได้ทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มีไลฟ์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะ ผม สวัสดีครับ